สามขนานควบคู่ หนึ่งปราบปรามเหมือนเดิมหนักกว่าเก่า สองเนี่ยบำบัดรักษาให้มากขึ้นสามป้องปรามบำบัดรักษาก็ป้องปรามเนี่ยนายอำเภอกับผู้ว่าเขาช่วยได้เยอะเพราะการเปิดสถานบริการเยอะๆมันไม่ดีผมก็ให้นโยบายไปแล้ว แล้วเขาต้องเอ็กซเรย์ในหมู่บ้านในตำบล เพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่หลงผิดติดยาเสพติดมาบำบัดรักษาเพราะเราไม่ดำเนินคดีถือว่าผู้ส่งผู้เสพเป็นผู้ นั่นตรงนี้
เป้าหมายจะเน้นไปที่พื้นที่ไหนเป็นหลักไหมคะท่านเห็นว่า
ทั่วประเทศ
เห็น
ทีนี้อีสานเนี่ยที่ผมมาก่อนเพราะพื้นที่อีสานเนี่ยใหญ่ประชากรเยอะ
อ่า อืม
ถึงแม้กำลังซื้อน้อยแต่เมื่อติดยาเสพติดแล้วมันหาเงินจนได้
อืม
ถ้าไม่มีเงินก็ลักวิ่งชิงปล้น มันก็มีปัญหา
ค่ะ
เลยมาก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปภาคเหนือ
ผลของปีที่ผ่านมาพอใจไหมคะกับการดำเนินการในการปราบปรามยาเสพติด
พอใจฮะ แต่ยังไม่ค่อย ดีใจเท่าที่ควรเพราะบำบัดน้อย
อืม
ก็นอกจากท่านทักษิณปราบแล้วก็ มายุคผมอ่ะที่ปราบได้ดีที่สุด รัฐบาลชุดที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย2 ปี 8 เดือน
นี่จะเกี่ยวข้องกับศาลเสวนายังไง
ไม่เกี่ยว ศาลเทวดาก็มีกรรมการอีกชุด นั่นเรื่องปรองดองความสามัคคี ปัญหาเกิดจากไหนไอ้นี่ผมนอกนโยบายคุณวิสิทธิ์เข้าใจผิด ท่านนึกจะมาถามว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่ ไม่ได้เวทีนี้ ผมมีหน้าที่ กำกับดูแล มหาดไทยดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็ต้องการให้ ผู้กำกับนายอำเภอทำงานด้วยกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดทำงานกับผู้การ จังหวัด ไม่มีอะไรฮะ คนละเรื่องกับศาลเทวดาท่านก็จะผิด
ทำงานให้หย่อนยานใช่ไหมครับ
นะ
หย่อนยานไม่ได้ใช่ไหมครับเรื่องการ
ไม่ได้หย่อนยานไม่ได้ผู้ว่าโคราชฟิต คนบ้านเดียวกับผมอยู่ คนบางมดด้วยกัน